งานขายเกี่ยวกับกลุ่มสินค้า Digital Art สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือการ upscale รูปภาพนะคะ เพราะว่าการ upscale รูปภาพ จะทำให้เราได้รูปภาพที่ใหญ่ขึ้น รูปภาพไม่แตกนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รูปภาพที่คมชัดมากขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคะคือจะสอนการ upscale รูปภาพแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้ที่ฟิวใช้อยู่ก็จะมีด้วยกัน2เว็บสำหรับคลิปนี้ฟิวจะสอนหนึ่งเว็บก่อนนะคะ
ตอนแรกเข้ามาที่เว็บ upscale.media นะคะ จากนั้นก็ให้คลิกตรงปุ่ม upload image นะคะ จากนั้นก็กด upload ฮะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เจ้าตัว AI กำลัง process อยู่นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ generate เรียบร้อยแล้วนะคะ จากคลิปที่เห็นอยู่ก็จะทำให้เราเห็นความแตกต่างนะคะ แบบ original นะคะ กับแบบที่ใช้ AI upscale นะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดมากเลยนะคะ จากนั้นก็ให้กดปุ่มดาวน์โหลดฝั่งขวามือนะคะ ตรง AI upscale นะคะ แค่นี้เราก็ได้รูปภาพจากการ upscale มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะไปโพสต์ขายตามเว็บต่างชาติได้เลยนะคะ นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ Pew upscale แล้วก็ไปโพสต์ขายเว็บต่างชาตินะคะ
สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาสอนการ generate รูปภาพที่เป็นสไตล์ของเรานะคะ แล้วก็จะสอนอีกหนึ่งเว็บสำหรับการ upscale จากนั้นก็จะสอนการโพสต์งานศิลปะของเราขายในเว็บต่างชาตินะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์ก็เมนบอกด้วยนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เมนถามได้เลยนะ